มา
นะ
คิมชอบชอบ
คิมมอนเอง The Nurse อะ
จะเจอเนิร์ดเข้ม
เจอ The Nurse rank หนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มี Nurse ไหนที่ทำ Nurse ยังไม่มี
รู้เรื่องเลย
Nurse ไหนทำลายความมั่นใจผมได้
ได้โอเคดีดีดียังดี
ยัง
ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
ยังยัง
ทำให้เรามีกำลังใจในการสู้
รอบนี้ไม่มีแมวเปิ๊กมันอาจจะบรึ๊บปักมากลางหลังกูเลยก็ได้
อุ้ยดันใหม่ด้วย
ดันใหม่ดันใหม่
เอาล่ะ
ดันใหม่ที่เนียนเยอะมากนะนั่งบนพุ่มไม้ดีๆอ่ะบางจุดนี้คือหาไม่เจอเลยนะ
เนี่ยเหรอ
แต่ต้องเดินมาก่อนนะ
อ่ะงั้นเราเล่นเนียนกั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 น killer
ของเสของเสน่าจะเนียนยากแล้ว
ช่ำแล้วกัน
อ้าว ปั่นได้แค่สามว่ะเพื่อน มา
มา
หัวใจหัวใจ
แล้วว่ะ
แล้ว
แยก
นี่ไงหนึ่งดอกไปดิหนึ่งดอกไปดิกูบอกแล้วว่าคิมมอนเนี่ยดวงเราสมพงกัน
เฮ้ยให้เหรียญให้หนึ่งบิตอ่ะ
มาดิมาดิ
วิ่งยาววิ่งยาวไปเลยเสียวิ่งยาวไปเลย
มาดิมาดิ วิ่งดาวอะไรวิ่งอะไรจุกอยู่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 
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
หาไม่เจอ
เอาไว้
จุกอยู่หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอเหรอหาไม่เจอเหรอ
ว่ะเอาเลย หาไม่เจอ
หาไม่เจอเหรอหาไม่เจอเหรอ มาหนึ่งอันแล้วทีนี้ล่ะ Borrowed Time เอ้ยถึงเวลาที่จะต้องถึงเวลาที่จะต้องถึงเวลาที่จะต้อง Die Hard Die Hard มาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาดิ วิ่งมาดิ วิ่งมาดิ
เหลือสี่สิบเก้าอ่ะ
วิ่งมาดิ
ไม่รู้ไหมไงห้าสิบวิ
เอา
มันมีโบนัสหรือเปล่า
อันนี้ไม่เห็นจริงๆว่ะต้นต้นมะขามบังไอ้ต้นมะไอ้นี่บัง
ต้นมะขาม
ขออีกรอบขออีกรอบไม่เท่าไหร่หรอกก็ฟันว่าวไปทีนึงอ่ะทำไมอ่ะ
คิมเราโดเราโดกล่องมาแล้วนะ ใครวิ่งอยู่สุดฉากเสปะ
กู
จ่าปั่นเลยเดี๋ยววิ่งตามไปช่วย
อ๋อจริงๆกูนี่หาหาของกูหานักหาสมบัติอยู่แล้ว
ไปแล้ว
มาหากูอ่ะ ชิดทางกูเลย ปั่นต่อกัน
ไปเถอะ
คิมมีแทงหลังนะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้เอาแทงหลังมาไงตัวนี้ไอ้ที่ที่เขาที่แล้วที่เอาแทงหลังมาคือตัวเมื่อกี้
เดินตามคิวอยู่ป่ะน่ะเอ้ยคนอื่นอยู่ใช่ไหมไม่ใช่คิวเอ้ย
ตามคนนอกคนนอกอยู่
เห็นว่าเป็นคิวเออ
ช็อตเมื่อกี้ผิดพลาดเพราะว่าต้นต้นบัง
เดินไปฝั่งข้างหลังละ
ถ้าต้นไม่บังละเมืองกู
ไหนวะอยู่ไหนวะ
กระชากหน้าสั่น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อโอเคข้างหน้า โอเคเจอเราเสเนียนไว้เนียนไว้เนียนหลังกล่องไว้เจอเราเจอเรา
โอเคโอเค
ตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ปัดปัดทางนั้นเลย คิมระวังคิมระวังพา killer ไป ตีของเรา
โอ้โหระเบิดเฉย
ในบ้านมีไม้ มีหน้าต่างให้เล่นมันก็คือบ้านเล็กอะเนาะ
อืม
โอเคเจอเพื่อนไปกับเพื่อน สวยตู่ สู้ๆอีกเครื่องอีก เครื่องนึงกำลังเสิร์ฟ
I am Blood Hunter you can call me Bloodhound
เรียบร้อย โรงเรียนจีน
คุยกับกาก็ได้วะกู
สวยเพื่อน ใกล้ไปแยกเลยแยกเลย มีเพื่อนนั่งในพุ่มหญ้า killer หาไม่เจอเสนั่งในพุ่มหญ้าได้นะ นี่ไงโดนละ
อ๋อกู กูไม่น่าจะได้จากชุดอะ
อ๋อ อย่าเพิ่งดึงเสไอ้คิมอย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กู ขอเป็นเจ้าไปเจ็ด
เราเราดูเพื่อนก่อนเราดูเพื่อนก่อนเอาดึงได้ดึงได้
ไม่ไม่มันมาห่างกันนี่
สวย
อุ้ยเหี้ยตัวอย่างใหญ่เลย
ไปไปเครื่องไปเครื่องเดิมที่ที่คิมไม่ได้ไว้
อาร์เธอร์หรือเปล่า
ไม่หิวด้วยนะ ใจคุณนี่มันละใจคุณนี่มันโหดร้ายจริงๆ
เดี๋ยวให้ฮิว เดี๋ยวให้ฮิว คิมไปไหนวะ
เครื่องมันเสร็จแล้วดิเอ้า
อ้าวข้างๆกูเลยเนี่ย
เพื่อนแม่งปั่นเอาเสร็จเลย ไปช่วยดีกว่ามี Borrowed Time
ไม่เจอ โทเทมเลยอะ กูไม่เจอโทเทมสักอันเลยอะ
ช่วยได้เหรอช่วย
อ้าวเจอกู อ้าวฟันดังแก๊งไปดิ
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
กำลังกูกำลังไปช่วยกูกำลังไปช่วย
ไฟอยู่
ไม่ต้องเรียกขนาดนั้นรู้แล้ว
เหลียงบอกว่าผมมีสี่สิบเก้าบิตไม่รู้มายังไงห้าสิบบิตก็ได้เหรอ
เออ
<laughs>
อ้าวตรงนี้คือทำไงอะลงนี่เหรอ
มีกระโดดทางกระโดดให้ลงอยู่ขวา ปั่นไฟอยู่จ้า ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเพื่อนก่อน
ตามกูมาละ
เอามึงด้วยไหม เออ ทีเดียว เอาแล้วพามาหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวกูไม่รู้กูไม่รู้
หลุดแล้วหลุดแล้วฮิวให้เสร็จนะ คิมฮิวให้เสร็จก่อน เฮ้ยหลงเหรอ
เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันครับ
หลงหลงหลงมาแล้ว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 
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันให้เสร็จเติมน้ำมันให้เสร็จ
เอาเสร็จเอาเสร็จเอาเสร็จ
มาเลย
วู้ฮู้
ตามเขาวะ
แล้วก็โยกไปปั่นอีกฝั่ง โยกไปเรื่อยๆ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาบนบันไดนี้เลยดีกว่า
หลุด หลง หลง
มาแล้ว หลงว่าวะเห็นปะวะไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นปะวะเห็นปะวะเห็นแล้วแหละเอ้ยเอาตามเสื้อแดงว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่เจอกู
โอเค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 กูเล่าไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีกล่องอยู่ตามนี้ด้วยเหรอกล่องตามพื้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไหนไหนเซ
ตรงตรงเนี้ยวางมึงวางไว้ปะ
อ่าอันอันอันนั้นกล่องไอคิมเราโดนตีของตกไว้โดนตีของตก
อ๋อ อ๋อแล้วก็มีกล่องที่เป็นกล่องเหลืองอีกอันหนึ่งมั้ยเหมือนกูเห็นอยู่อะ
ของน่าจะเป็นของเพื่อน
อ๋อโอเค
ฟันว่าวไปเด้
กำลังปั่นเครื่องใหม่
ฟันว่าวไปเด้ก็บอกแล้วว่าเนิร์ดอะทำอะไรกูไม่ได้หรอกเอาจริง
เอ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาดิเนิร์ดอะทำอะไรกูได้หรอกเนิร์ดอะทำอะไรกูได้หรอกฟันว่าวไปทั้งคืนอะ
<laughs>
ฮะบอกแล้วว่าคิมมอนอะสายเนิร์ดคิมมอนอะสายเนิร์ด อะไรอะไรอะไร อะไรฮะ เอ้าฟังไม้แล้วกูก็ไปดิครับผมปั๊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 มมาอีกปะล่ะอีกสักไฟปะล่ะ หลุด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 
ทำเสคิมคิมย้อนกลับมาข้างหลังข้างหลังหันหลังมา อ่า ตรงมาเลยตรงมาเลยเจอเราเจอเรา
แม้ตู่ยอมรับหรือยังว่าคิมมอนน่ะเทพเทพเจ้าเนิร์ด ยอมรับยัง
เออ ล้มเลย
ยอมรับ
ไม่รู้มีโนวันมั้ง จำประตู สาม สองอ้าว
เฮ้ยโทษโทษโทษมัวแต่จำประตูกูก็เลยหันไปจำประตู
คิมไม่เปิด
โทษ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 เสียใจเสียใจ
เอาไว้กลางทุ่ง
เอาเสร็จเอาเสร็จเอาเสร็จดูดูประตูนะดูดูประตูดูประตู
มาแล้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวรับไปเอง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 
เออฝั่งนู้นเลย
ตามเรา
ไม่ตามไม่ตาม
ตามคิมตามคิม โนวันปั๊บ ฟันทีปั๊บ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
อะไรอ่ะตันไม่ทีดิ
ของจริงว่ะ
ของจริงว่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเปิดยากกับประตูอ่ะ
กำลังเปิดกำลังเปิด
เฮ้ย ของจริงว่ะ
นี่อ่ะประตูอ่ะประตูโคตรเท่ดูอย่างยาก
อ่ะไอคิวดูอยู่ใช่ไหมว่าของแท้เป็นยังไง
อ่า
<laughs>
โอ้ยวิ่งอย่างลนแต่ว่าอย่างเทพ
<laughs> เหมือนดิเหมือนเหมือนเหมือนจะมาดี
โนวันไหมโนวันไหมโนวันไหมไม่ว่ะ
เฮ้ย โอ้สเต็ป
ไหนหาใช้ไปยัง
แต่ว่าโดนทีหนึ่งว่ะ ยังพี่
เดี๋ยวบอกทางให้ อ่าคิม คิมแล้วหลงคิม
ทิ้ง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 
ข้างหลัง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 มา ตรงมาเลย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 
เหตุเหตุ
มีไดฮาร์ดแต่ยังไม่ต้องกดนะดูหลังไว้
อ่า
ไว้ถ้ามาตีด้านข้างค่อยกด
ปึ๊บ
ตรง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปเลย อ่ะเห็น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 ขวามือไหม
เห็นเห็น
อ่า ออกออกขวาขวา
ประตูไม่เห็นเปิดเลย
เอ้า เพื่อนเปิดเก้าเก้า
เปิดแล้วนะอ๋อยังไม่ได้เปิด
บัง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 
ให้กูไปไหมหรือยังไง
โดนว่ะ รอดละ
ทันทันอยู่ทันอยู่ สวย
เอาอ่ะ
ดงบังดงบัง
สุดยอด ของจริง
ของจริง
เออไม่ไม่ใช่ของจีนเลย
เฮ้ย ก็บอกแล้วว่าเนิร์ดรู้จุดแล้วไม่ต่างอะไรกับท่า Dead Hard หรอกรู้แล้วว่าเรื่องเล่นยังไง ตัวอื่นอะไม่รู้
ตีของหล่น
ตัวอื่นอะไม่รู้
จริงวะ ของจริง
จะใช้คำว่ารอดใช้คำว่าแบกดีกว่า
นี่
วู้สะใจเว้ย